เล่นนำ
กินกุ้งเนี่ย ป่นกุ้ง
การยามแล้วก็ตี 4
ตอนนี้ผมอยู่ริมบ่อพันขันครับ ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อพันขัน มีท่าเรือ มีอุปกรณ์หาปลานะครับเนาะ ข้างหลังผมนี่ก็เป็นบ้านของชาวบ้านตำบลเด่นราษฎร์ครับ เพิ่นก็เป็นหม่องปลูกผักปลูกหญ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างในกันครับ เฮาย่างเข้าไปบุกเบิ่งพื้นที่ปลูกผักต่างๆ ครับ มีหอม มีกะเพรา อิหยังแน่ครับนี่แม่
ต้นบักถั่วกับบักม่วงน่ะ
โอ้ ผลผลิตหอมแห้งครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้กำลังตากเนาะครับนะพ่อ ต้นหอมกับต้นกระเทียม ต้นหอมแดงครับ อันนี้เป็นหอมสดครับ เป็น fresh onion ครับ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่ก็จะมาตากแดดนะครับ ให้มันเป็นหอมแห้งที่เรากินกันนั่นเองครับ เป็นหอมเจียว หัวใหญ่มากครับ หัวหนึ่งก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ โอ้ เกือบ 3 นิ้วของอาจารย์แกงเลยครับ ประมาณสัก 3-4 เซนเลยครับ หัวใหญ่มากครับ ต้นกระเทียมครับ กำลังตากแดดเหมือนกันครับ กระเทียมก็จะหัวเล็กกว่าหอมแดงอยู่นิดนึงครับ พาคุณแม่มาดูงานการปลูกผักที่ริม ที่เด่นราษฎร์ครับ ที่บ่อพันขันครับ นี่ผักกาดดอกครับ ผักกวางตุ้งครับ กะสิมีผักชีไทยนำครับ มื้อนั้นผักชีเอาไปกินกับแปะซะ แต่ว่ามันหมดแล้วครับ ผักชีไทยครับ นี่คือแปลงมะเขือครับ โอ้ กำลังออกดอกออกลูกเลยครับ นี่มะเขือ นี่ครับ กำลังออกลูกออกดอกเต็มเลยครับ นี่ครับ ไม่ได้มีปุ๋ยสารเคมีปราบศัตรูพืชนะครับ ดินดีแล้วก็ดูแลดีครับ ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ถั่วฝักยาวสวยมากเลยครับ ดอกถั่วฝักยาวครับ ลูกมันครับ จากขั้วเดียวนะครับ มีอยู่สามลูกเนี่ย ลูกนี้ ยาวมากครับ น่าจะประมาณสัก 40-50 เซนติเมตรได้ครับ ยาวมากครับ นี่ครับ ต้นมะเขือเทศครับ ลูกดกมาก นี่แปลงต้นหอมครับ สวยมากเลยครับ หอมสดครับ fresh onion ครับ นี่คือแปลงผักชีลาวครับ ดอกเหลืองสวยงามมากครับ ต้นถั่วลิสงครับ นี่ครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาตากแดดทิ้งไว้ครับ ส่วนใบนะครับ แล้วก็ลำต้นมันนะครับ ด้านล่างตรงรากมันเนี่ย เห็นว่ามันก็จะมี เนี่ย ผักถั่วลิสงอยู่ด้านล่างครับ ประมาณสักเจ็ดแปด ปลูกเสร็จแล้วก็จะ เก็บไว้เป็นกองแบบนี้ครับ ตากแดดทิ้งไว้ครับ นี่คือต้นถั่วลิสงนะครับ นี่คือส่วนใบครับ เขียวๆสวยงามเลยครับ ด้านล่างครับ นี่คือกอเดียวครับ จากต้นหนึ่งก็จะมีหลายกิ่งย่อยๆ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเห็นเป็นฝักถั่วลิสงครับ สวยเลยครับ แล้วก็จะมีระบบราก นี่ฮะตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยครับ นี่คือต้นหอมเปรย์ครับ พอมันโตขึ้นไปมันก็จะเป็นดอกสวยงามมากเลย ไม่เห็นใบแล้วอ่ะ สงสัยจะเอาไปทำพันธุ์ครับ นี่ ดอกหอมเปรย์ครับ ด้านล่างก็ยังเห็นเป็นลักษณะของใบหอมเปรย์ที่กินกับลาบอยู่ครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะฮะ เนี่ย นี่ครับ เป็นใบหอมเปรย์ที่กินกับลาบครับ นี่ครับ ต้นแตงครับ นี่คือลักษณะของเถาครับ ต้นแตงครับ ก็จะมีดอก มีมือครับ ที่ไปจับกับกิ่งไม้ที่ใช้เป็นนั่งร้านนะครับ ก็จะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ยอดมันก็จะค่อยๆทะยานขึ้นมาด้านบนครับ นี่ครับ นี่คือยอดต้นแตงครับ มือมันก็จะเกาะเกี่ยว นี่ครับ ลูกแตงกวา อยู่ไกลๆครับ จะมีลูกแตง นี่ครับแตง เจอแล้วครับ ใส่กินกับพะแนงอร่อยมากครับ มะเขือ